คุณเต่าสะใภ้อียิปต์มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปภาคต่อจากเมื่อวานนะคะ พอเด็กๆกลับมาถึงบ้านแล้วนะ คุณเต่าก็ยังไม่ได้ทำอาหารอะไรให้เด็กๆเลย ดีที่ว่าเขายังไม่หิวกันนะคะ อาจจะอิ่มข้าวไข่เจียวที่คุณเต่าทำให้ตอนเช้าแล้วก็เป็นได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สักพักใหญ่คุณเต่าก็เข้าครัวไปทำอาหารให้กับเด็กๆค่ะ ทีแรกตั้งใจว่าจะให้เด็กๆกินของเหลือใช่ไหม แต่คราวนี้แม่เปลี่ยนใจแม่อยากจะทำเมนูใหม่ค่ะ
เด็กๆกลับมาแล้วเนาะเราก็ เปลี่ยนใจไม่ให้เด็กๆกินอาหารของเมื่อวานตอนนี้ อาหารของเมื่อวานเนี่ยจะให้กินตอนกลางคืนเป็นมื้อดึก แต่สำหรับมื้อนี้นะคะ คุณเต่าก็จะทำเมนูนี้จริงๆตั้งใจจะทำให้เป็นเมนูไปทานที่โรงเรียนแต่ตื่นสายนะคะ คือทำไม่ทัน เราก็เลยจะมาทำให้เด็กๆทานหวังว่าจะชอบกัน เราคิดแทนลูกไงว่าลูกอาจจะต้องเบื่ออาหารแน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะให้แต่ข้าวข้าวข้าวไม่ก็มักกะโรนีเนาะเราก็เลยเปลี่ยนบ้างดีกว่า ลองกินเป็นโรตีนะคะ แล้วก็จะใส่ไส้กรอกลงไป เอาแหละ อันนี้ก็เป็นแผ่นโรตีที่ได้มา เขาก็เรียกว่าเป็น พาราตะนะคะ มันก็จะเป็นแบบสำเร็จเนาะเราก็แค่เอามาทอดแบบนั้น คุณต่อก็ใส่ไปแบบนี้เลย นะคะ ลืมโม้ไปนะคะ ดิฉันเนี่ยซื้อมาในราคาถูกค่ะ คือมันลดราคาเหลือ 5 เดรฮัมต่อแพ็ค แพ็คหนึ่งเนี่ยจะมี 5 ชิ้น 5 เดรฮัมก็คือประมาณ 50 บาทไทยนะคะ โดยปกติแล้วอ่ะเขาจะขายอยู่ประมาณแบบ8 เดรฮัมถึง 10 เดรฮัม แต่เราเห็นมันลดไงเราก็เลยถอยมา 3 แพ็คเลย พอดีว่าอาจจะเป็นแบบยี่ห้อใหม่ด้วย เอ๊ะไม่ใช่สิ ยี่ห้อนี้มีมานานแล้วแต่น่าจะเป็นเพราะว่าเขาเพิ่งผลิต ตัวโรตีแบบนี้มาราคามันก็เลยถูกนะคะ จริงๆจะใช้เนยก็ได้นะ แต่ว่าเราใช้ น้ำมันเนี่ยแหละ แผ่นแป้งนี้ก็สุกมาประมาณนึงแล้วนะคะ เราก็เหมือนเอามาอุ่นอะไรแบบเนี้ย แล้วนอกเหนือจากนั้นนะ นอกเหนือจากไส้กรอกที่คุณเต๋าจะใช้ในการทำดูไม่น่ากินเท่าไหร่เนาะ คุณเต๋าก็จะมีชีสด้วยนะคะ ชีสนี้ก็ได้มาจากร้านขายของถูกค่ะ คือใกล้หมดอายุนั่นเอง ราคาเหลืออยู่ประมาณ ไม่3เดรฮัมก็4เดรฮัมต่อแพ็คเนี่ยแหละ ก็ถอยมา4แพ็คได้นะคะ ปกติราคามันจะสูง อันนี้ก็ลดลงถูกค่ะ แล้วก็ยังไม่เสียนะคะ ยังทานได้ มันก็จะเป็นชีส mix นะ ก็น่าจะเป็นมอสซาเรลล่ากับเชดเดอร์ชีสแหละ ประมาณนั้น ก็เก๋ๆนะคะ ทำให้ลูก พยายามคิดหาเมนูแปลกๆให้ลูกกิน โอ๊ย ร้อนร้อน อ่ะ ได้ละ ได้ละ ตัวนี้เราก็จะเอาไส้กรอกใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะทำการห่อ ไม่แน่ใจว่าจะ ห่อออกมาได้หรือเปล่า เอาแหละ จากนั้นนะ เบาไฟลงหน่อย เบาไฟลงหน่อย จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการใส่ชีสลงไป มากน้อยแล้วแต่เลย แล้วเราก็จะทำการม้วนๆ เท่าที่ทำได้นะ ไม่แน่ใจจะม้วนได้หรือเปล่า พับๆแล้วกัน อ้ายร้อน ฉันควรใส่แบบกลางๆหน่อยเนาะ จะได้แบบพับได้ แล้วก็ ไม่ได้ง่ายนะเนี่ย มันร้อนน่ะ จริงๆภาพที่คิดไว้ก็คือจะแป๊บนึง ภาพที่คิดไว้ก็คือจะทำการห่อ แต่เอาจริงๆมันทำไม่ได้อะ เพราะว่ามันเป็นแผ่นสุกมาแล้วด้วยอะเนาะ แต่เอาละ เดี๋ยวฉันจะหาวิธี เพื่อนๆก็ ดูไปนะคะ ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า ชีสน่าจะทำให้ไอโรตีมันติดได้อยู่เหมือนกัน ได้ประมาณนี้แหละ ไม่สามารถปิดตรงนี้ได้ ทิ้งไว้สักพักนะคะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราพักไปก่อน แล้วเราก็จะทำแผ่นต่อไปนะคะ เดี๋ยวลูกมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง เดี๋ยวจะให้ตาต้าเล่าให้ฟังเองแล้วกัน ก็มันเป็นเรื่องที่ทำให้ดิฉันประหลาดใจมาก อ่ะ แผ่นที่2นะคะ เราก็จะทำแบบเดียวกันเนี่ยแหละ
Make this.
มินาบอกว่าทำเมนูนี้ไปโรงเรียนนะหม่าม้า คือนางยังไม่ได้กินหรอกแต่ดูท่าทางมันแบบ น่าจะโอเค แต่แม่บอกว่า ก็ตั้งใจทำวันนี้แหละ แต่ฉันตื่นสายไง อาตาตา tell the story about the food I gave you today.
Yes, I finished like half of it. My friend from the bus tried it and said it was the top 10 best food in his life. You know how shocked I was?
เอามินะ อะ
I was fabulous, like I was confused. I was so shocked.
You were shocked, right?
Yes.
Yeah, I'm shocked also when you told me this. อ่ะแล้วก็หลังจากนั้นมินะก็มาบอก
I have a friend, Aisha. See, Aisha, Mama, she say she want my address so she can come to our house and take you. I swear she say that. She says she'll use you as a chef. She whenever I have food in break time, the first thing I see is Aisha's hand. So yeah, she finished half of my food.
อ่า
And Zoya too.
Oh really? Today food, right?
She's my other friend. Yeah.
ข้าวไข่เจียว อะค่ะ
They always love your food.
Really? But this surprised me because this is just like omelette. And how?
It surprised me too.
Yeah, why they like it?
Don't know.
เออแปลกประหลาดมากอ่ะท่านี้แหละเดี๋ยวเรามาทำโรตีของเราต่อนะคะ อ่ะมาดูโรตีของเราต่อนะคะ พอดีว่าตะกี้ดิฉันก็คิดว่าดิฉันตั้งไฟไว้อยู่ดิฉันปิดไฟไปนะคะ เลยต้องเริ่มใหม่หมดเลย เอาละพลิกด้านนะ ด้านนี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ ไส้กรอกลงไป พูดถึงเรื่องไข่เจียวนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบอึ้งมาก ลูกมาแล้วก็แบบ บอกเราว่าแบบเพื่อนๆชอบ แม้แต่มินนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มากันคนละรอบด้วยนะ ไม่ได้แบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่เขาเล่าให้ฟัง เราก็แบบอะไร ข้าวไข่เจียวเฉยๆ เขาไม่เคยกินหรอ อาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่ซอสปรุงรสซึ่งมันมีผงชูเนาะ เด็กอินเดียก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้กินผงชูเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบมองว่ามันเป็นความอร่อยอีกแบบหนึ่ง เพราะส่วนมากอ่ะไอไข่เจียวสไตล์อินเดียที่เราเห็นกันเขามักจะใส่พวก เครื่องเทศมาซาล่าหอมแขกอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็ มีมะเขือเทศด้วย คือเครื่องปรุงของเขามันจะไม่ใช่ซอสอ่ะ มันจะเป็นแบบพวก ผงมาซาล่าผงอะไรต่างๆของเขาอ่ะผงกะหรี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอันนี้ยากนะเนี่ย อันนี้ยากนะแป๊บนึง ฉันต้องอ้าฮ่าฮ่า เราก็ให้ดูความเรียวกันไปนะคะ ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ ฉันจะทำไงดีให้มันไม่พัง ต้องรีบพลิกอะ พลิก อย่าหลุด หลุดแล้ว อ่ะไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่ ถึงแม้ว่าชีสจะหกหน่อยๆ นี่นะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะ ดูอีกด้าน อ่ะ ได้อยู่นะ เห็นไหม ปิดอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยแน่นเอาละ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดไฟ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นๆกันนะคะ โรตีไส้กรอกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่น เป็น กี่ส่วน 3 ส่วนแล้วกันเนาะ เราก็มีมีดหั่นเค้กนะคะ ยังร้อนอยู่ หลุดสิจ้า หลุดสิ ฉันไม่อยากให้แบบ แผ่นมันแตกแหกนะคะ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่นะ แล้วก็ถ้าแบบอยากจะราดด้วยซอสมะเขือเทศก็จัดไปนะคะ อย่าแตก อย่าแตก ให้มันสวยอยู่ อันนี้เอาก่อน เอาก่อน หั่นยาก นี่จ้า โคโค่ โอเค โอเค
Or green tea. Yeah, green tea.
No, not green tea.
Wow.
So hard to do tomorrow. Wait a baby. เอออย่าหลุด โอเค ได้แล้ว เสียงดังมากเลย ดิฉันต้องเบาเสียงในช่วงนี้ลงนะคะ อ่ะเดี๋ยว wait No, let me make it nice. Let me take a photo. Wait. ไอ้นี่ก็อยากจะกิน แม่ต้องทำงานรู้ไหม เอาละค่ะ ตอนนี้คุณต่อก็จะมาเตรียมอาหารให้กับพ่อละมุดเลยนะคะ อันนี้เป็นถาด ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะทำอะไร ก็ดูไปแล้วกันเนาะ คือรีบนิดนึงวันนี้อยากจะเข้ายิมเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้ยิมก็จะหยุดนะคะ มันจะหยุด1วันไง ดังนั้นวันนี้เราก็ จะเต็มที่ ส่วนใหญ่มักจะถ้าประมาณพฤหัสเย็นนะคุณต่อจะแบบจัดเต็มที่ยิมนะคะ เอาละ ใส่ ฟอยล์ไป2แผ่น เมนูที่เราจะทำก็คือจะเป็นปลาอบสไตล์ที่พ่อละมุดชอบนะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะทำให้พ่อละมุดชอบหรือเปล่า คราวที่แล้วทำออกมาอร่อย แต่ว่าจำไม่ได้ว่าดิฉันทำอะไรยังไงไปบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาเอาละมั่วๆกัน โอเค โอเค สาวน้อยล้างแก้วเอง ต้องไปช่วยนิดนึงกลัวแตก
Tomato.
Yeah tomato อันนี้เป็นกระดาษไขนะคะ เราก็จะ ฉีด เอ้ย ไอหมาน้อยอยู่แถวนี้ น้ำมันลงไป นี่เป็นน้ำมันมะกอก
Mama, ow.
ฮะ
Ow.
โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ อันนี้มีมะเขือเทศ หอมแขก แล้วก็มีมันฝรั่งด้วย วันนี้เราก็จะอบปลากันค่ะ ปลา1ตัวให้กับพ่อละมุดเนาะ ถ้าคุณเต่าพูดวนๆก็ต้องขออภัยด้วยนะ ไม่รู้ว่าพูดอะไรไปบ้าง พอลูกเข้ามาแล้วแบบสติหลุดนะคะ คลิปก็อยากจะทำ ยิมก็อยากจะไป ลูกก็ต้องดูนะคะ แล้วก็จะไม่ได้ทำอาหารแค่นี้นะ เดี๋ยวต้องทอดปลา ไว้ด้วย ให้กับมารยำ เพราะว่ามารยำไม่น่าจะกิน butter chicken ได้มันจะเผ็ดนิดนึงนะคะ ก็คือต้องทำอาหารไว้ให้กับสมาชิกทุกคนในครอบครัวก่อนที่เราจะไปยิม นี่แหละค่ะ ชีวิตแม่บ้านดูเหมือนจะแบบอ๋อเป็นแบบผู้หญิงที่มีเวลาไปเข้ายิมดีจังเลย มีเวลาว่างมาก เปล่าจ้ะทุกอย่างเนี่ยดิฉันต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เราจะแบบไปสบายๆไม่ได้ เราจะต้องมีอาหารมีทุกอย่างให้ลูกครบแล้ว นะ ไม่ก็คือมีของว่างบางอย่างที่ลูกสามารถแบบอุ่นเองทำเองได้ นี่ก็ใส่ปลาลงไปนะคะ เดี๋ยวคุณต่อจะต้องทำการปรุงด้วย คือฉันก็จำไม่ได้ว่าดิฉันเนี่ยปรุงอะไรไปบ้างคราวที่แล้ว ที่ขาดไม่ได้สไตล์อียิปต์ก็น่าจะต้องมีผงยี่หร่านะคะ ผงยี่หร่า แล้วก็ มี ผงลูกผักชี ไม่แน่ใจว่าใส่หรือเปล่า จากนั้นก็ตามด้วย เกลือ ก็โปรยๆไปนะคะ เกลือ แล้วก็จะใส่ผง กระเทียมด้วย จะใส่เป็นกระเทียมบดกระเทียมสับก็ได้นะคะ แต่คุณต่อก็ง่ายๆใช้ผงกระเทียมเลย จากนั้นก็จะต้องมี คิดว่าจะใส่ผงปลามาซาล่าด้วย นะคะ เอาละ จากนั้นผงปลามาซาล่าอยู่ไหน หาก่อน นี่นะคะ คือปลามาซาล่าเนี่ยมันไม่ใช่ของอียิปต์นะ ผงปลามาซาล่าเป็นของอินเดีย แต่ว่าเราก็ประยุกต์ทำไปนะคะ ในแบบที่เราชอบ ซึ่งไม่รู้ว่าพ่อเราจะชอบหรือเปล่า <coughs> ฉันก็มั่วไปนั่นแหละ เอาล่ะ จากนั้นนะ เราก็เหลือมันฝรั่งเท่านี้เนาะ ก็จะฉีดน้ำมันลงไปหน่อย จากนั้นเราก็จะทำการถูๆนะคะ คุณต่อคิดว่าจะใส่น้ำลงไปหน่อยนึงนะ เพื่อให้ส่วนผสมไอ้ผงอะไรต่างๆเนี่ยมันเข้ากันดี ว่าเราใส่มะนาวไปสักลูกหนึ่งดีกว่า คุ้นๆว่าเหมือนตอนพ่อละมุดทำก็จะใส่มะนาวลงไปด้วยนะคะ เอาล่ะ จากนั้นนะจะบีบมะนาวลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ไปทั้งอันนี้เลย จริงๆที่คนอาหรับเขาทำอ่ะ เขามักจะใช้มะนาวลูกใหญ่ แต่มะนาวลูกใหญ่ดิฉันหมดนะคะ เอาไหนๆก็ใส่ไปให้หมดเลย จากนั้นก็จะเทน้ำลงไปหน่อยนึงแล้วกันเนาะ แล้วเราก็จะปิดฝาอบนะคะ หวังว่าจะออกมาดีนะ เราถูข้างในหรือยังอะ เอาละค่ะ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะเริ่มทำการปิดฝานะคะ เราจะปิดยังไง ก็ปิดแบบนี้เลย ต้องปิดหางด้วย ก็อบประมาณชั่วโมงหนึ่งในเตาอบก็น่าจะเสร็จอะเพราะว่าปลามันจะสุกง่ายไม่เหมือนเวลาเราอบเนื้ออบไก่นะคะ ได้ละ เดี๋ยวเอาเข้าเตาอบเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณเต่าก็ใช้น้ำมันเก่าที่ทอดไปในช่วงเที่ยงเนาะ อันนี้คือคลุกแป้งกับเกลือหน่อยนะคะ เอาละ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาพลิกแล้วนะคะ สวยงาม สวยงาม เวลาหั่นครึ่งแล้วแบบมันทอดง่ายกว่าปกติ อีกอย่างก็ขึ้นอยู่กับชนิดปลาด้วย ปลาชนิดนี้จะค่อนข้างสุกเร็วนะคะ ตอนนี้ปลาของเราก็ได้แล้วนะคะ คุณเต่าก็ทำการพลิกอีกรอบหนึ่ง แค่นั้นแหละ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เราก็จะตักใส่จานเลยนะคะ เสียงผุดๆนี่คุณเต่าหุงข้าวอยู่นะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ปลาทอดของเราสวยไหม มีคนชมว่าเราทอดสวย แม่สามีก็ชมว่าเราทอดสวยนะคะ เราก็ภาคภูมิใจ ใดๆก็ต้องขอบคุณพ่อละมุดที่สอนวิธีการทอดให้กับดิฉันนะคะ ตอนนี้ก็ทอดได้ดีกว่าฮีค่ะ เอาล่ะ ก็เสร็จแล้วเหลือแต่ปลาอบนะคะ ตอนนี้นะคะก็เอาปลาเนี่ยออกจากเตาอบแล้ว อบประมาณชั่วโมงกว่าได้ค่ะ ก็ใช้ไฟแรงนะคะ ทีแรกเอาไว้ด้านใต้สุดเลย พอผ่านไปสักประมาณ 30 นาทีก็เอาไว้ชั้นบนหน่อย มาดูหน้าตากันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ หวังว่าจะอร่อยถูกใจคุณพ่อเขานะคะ นี่ แบบนี้เลย เป็นปลาอบง่ายๆนะคะ เห็นชัดหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องปิดแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนี่นะคะ นี่ ดูดีไหมจ๊ะ แล้วเดี๋ยวคุณเต่าก็จะออกไปยิมแล้วค่ะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดกลับ แล้วก็เก็บไว้ในเตาเหมือนเดิม ถ้าพอเรามุดกลับมาก็เปิดกินเองแล้วจ้ะ อาหารทุกอย่างก็เสร็จพร้อมให้ทุกคนได้ทานขณะที่เราไม่อยู่นะคะ
เวลาที่เราทำงานทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแบบหายห่วงแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถออกจากบ้านไปด้วยความไร้กังวลค่ะ คือวันนี้สรุปแล้วคุณเต่าอยู่ที่ยิมเกือบ 3 ชั่วโมงได้นะคะ จริงๆตั้งใจจะอยู่แค่ 2 ชั่วโมงอะแต่ว่าพอมันอยู่ๆไปก็เพลินไงก็เลยเอาให้มันยาวไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวก็หยุดพัก 1 วัน ใดๆต้องบอกว่าคุณเต่าไม่สามารถทำแบบนี้ได้ทุกวันนะคะ ก็บางวันจริงๆค่ะ ถ้าวันไหนที่เราสะดวกมีเวลาเยอะๆเนี่ย เราก็จัดเต็มไปเลย และจากนั้นนะคะเราก็ข้ามไปที่ช่วงเย็นของอีกวันเลยค่ะ ในวันนี้นะเราก็ทำการฉลองวันเกิดให้กับมารยมค่ะ แต่จริงๆเนี่ยวันเกิดของนางเนี่ยผ่านมาแล้วได้ประมาณสัปดาห์กว่านะคะ แต่ว่าเราเพิ่งจะมาจัดวันนี้ค่ะ คือปีนี้เราก็อยากจะทำอะไรพิเศษพิเศษให้กับนางอะนะคะ เพราะยอมรับว่าทุกๆวันเกิดของนางอะมันจะค่อนข้างมีอะไรติดขัดมีอุปสรรค แล้วก็ทำให้การจัดงานวันเกิดให้กับนางเนี่ยมันไม่เต็มที่ แล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำให้นางแฮปปี้มากที่สุด ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เชิญใครมาเนาะ ก็ทำเฉพาะในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็
ได้ซื้อของขวัญให้นางเป็นสิ่งที่นางอยากได้นะคะ มันเป็นตัว character ตัวหนึ่งในหนังเรื่อง Inside Out นั่นก็คือชุดของจอยค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้หรือเปล่า มันจะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าจอย ก็จะแบบนี้เลยเป็นผมสีฟ้าแล้วก็มีชุดสีเขียวแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจำได้ครั้งหนึ่งเราเคยพาลูกๆไปดูหนัง แล้วมารยามเนี่ยติดใจมากหลังจากวันนั้นมาเนี่ยนางก็แบบอยากจะเป็นจอยอะไรอย่างเงี้ย แล้วในที่สุดพ่อละมุดก็หาซื้อมาให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิกหรือว่าชุดก็ให้นางใส่เล่นค่ะ คือนางจะชอบอะไรแบบนี้มาก เวลาที่นางดูอะไรแล้วอินน่ะ นางจะอยากเป็นตัวนั้น เหมือนเมื่อช่วงที่กลับไทยนางชอบไอ้ Wednesday ใช่ไหม เราก็หาซื้อชุดให้นางแล้วมันหายากมากเลยนะ แต่สุดท้ายเราก็ได้ค่ะ หาให้นางได้ แต่ตอนนี้นางเบื่อแล้ว ตอนนี้นางอยากเป็น Happy Joy แต่จะว่าไปไอ้ผมสีฟ้าสั้นๆแบบนี้ก็เข้ากับหน้านางเหมือนกันเนาะ น่ารักดีค่ะ แล้วคุณต่อไม่เคยเล่าให้ฟังเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนางร้องขอให้ช่วยพานางไปร้านตัดผม นางอยากไปตัดผมทรงนี้แล้วก็ทำผมเป็นสีฟ้าค่ะ คือนางชอบมาก และในวันนี้เราก็ทำให้ความฝันนางเป็นจริงแล้วค่ะ และนี่ก็คือความสุขเล็กๆของเด็กหญิงมารยามนะคะ เห็นนางมีความสุขเราก็มีความสุขไปกับนางด้วยค่ะ